สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teacher Joe Service and Repair สำหรับวันนี้เราจะมาแก้อาการเครื่องปรินเตอร์ Error P ศูนย์ เจ็ด P ศูนย์ แปด E ศูนย์ เจ็ด E ศูนย์ แปด ซึ่งทั้งสี่อาการนี้เกิดจากเครื่องฟ้องซับหมึกเต็ม โดยเรามีวิธีการแก้ไขและเคลียร์ซับหมึกดังนี้ครับ อันดับแรกให้กดปุ่มปิดเครื่องก่อนนะครับ หลังจากปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเอานิ้วกดที่ปุ่มรูปเครื่องมือ และปุ่มปิดเปิดเครื่องค้างไว้ จากนั้นกดที่ปุ่ม Stop ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นให้ปล่อยมือพร้อมกันครับ ในขั้นตอนนี้ให้รอจนฝ่าไฟสีเขียวจะหยุดกระพริบนะครับ หลังจากที่ไฟสีเขียวหยุดกระพริบแล้ว ให้กดปุ่ม Stop อีก ห้า ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะสังเกตว่าไฟสีส้มจะปรากฏขึ้นมานะครับ ต่อไปให้กดปุ่มปิดเปิดเครื่อง หนึ่ง ครั้งครับ ในขั้นตอนนี้เครื่องจะปริ้นเอกสารออกมาหนึ่งแผ่น ดังที่จะแสดงในตัวอย่างนะครับ จากนั้นให้ทำการกดปุ่ม Stop อีก สาม ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม และกดปุ่มปิดเปิดเครื่อง หนึ่ง ครั้งครับ เครื่องจะทำการปริ้นเอกสารอีกชุดหนึ่งออกมา เหมือนในวิดีโอตัวอย่างนะครับ เสร็จจากขั้นตอนเคลียร์ซับหมึกแล้ว ให้ทำการปิดเครื่อง หลังจากที่ปิดเครื่องแล้ว จะมีจุดสังเกตดังนี้ครับ เมื่อเราทำการปิดเครื่องนะครับ เครื่องจะดึงกระดาษลงมาประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ และเมื่อเราทำการเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง เครื่องปรินเตอร์ก็จะดึงกระดาษแผ่นนั้นลงมาเองครับ เพียงเท่านี้ขั้นตอนการเคลียร์ซับหมึกก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ หากมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ